พี่ตุ้มอ่ะก็พยายามจะเอาเศษเนื้อที่เป็นเลือดอ่ะ ป้อนยัดใส่ปากไอ้ผู้หญิงคนนี้คือพูดง่ายๆเหมือนกำลังจะหาคนนะรับสืบทอดของเนี่ยเอายัดใส่ปากพี่ตุ้มก่อนนะเสร็จแล้วก็อาคายออกมาแล้วจะยัดใส่ปากไอ้ผู้หญิงนี่ต่อ
พี่ป๊อปหลังจากที่พี่ป๊อปมาเล่าเรื่องผีนักเล่าอ่ะมีแฟนๆอยากให้กลับมาเยอะมากเลย และครั้งนี้ก็แฟนๆได้จุใจแน่นอนเพราะว่าครั้งนี้พี่ป๊อปจะกลับมาห้าเรื่อง
ใช่ครั้งที่แล้วผมดูคลิปย้อนหลังหุ้ยบางอันได้ล้านวิวนะ
ล้านวิวเยอะค่ะเออ
โอ้ บอกว่าโอ้โหค่อนข้างดีใจถ้าอยากให้ผมกลับมาเล่าอีกหรือเรื่องแปลกๆอีกอย่าลืมนะครับคลิกแชร์คลิกไลค์
อ่า
และยอดดีกลับมาแน่นอนเจอกัน
กลับมาแน่นอน
รับรองว่าเรื่องแปลกๆมีเยอะมีเป็นสต็อก
อ่าแล้วก็สามารถฝากเรื่องให้พี่ป๊อปมาเล่าได้ด้วย
นะครับ ได้จะฝากเรื่องมาได้บางคนมารับรองนะครับมาถึงเนี่ยไม่มีสาวไปถึงตัวท่านเพราะผมปิดเรื่องหมดไม่ว่าชื่อสถานที่
เออเออ
นะขาวเป็นดำผู้หญิงเป็นผู้ชายหมดนะครับ
เหมือนเรื่องวันนี้ที่พี่ป๊อปกำลังจะเล่าก็คือเป็นเรื่องที่มีคนฝากมาเหมือนกัน
โอ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้เกิดกับตัวเลยจริงเป็นเรื่องเกิดกับตัวเรื่องนี้คัดมาโดยเฉพาะเลยเรื่องนี้ฮือฮามาก
เอาจริงเหรอ อ่า ค่ะ
ตัวจริงละครจริงไม่ใช้ stand-in เลยแหละ เรื่องนี้เกิดอะโอ้ยเอะ
ชื่อเรื่องว่า
นะครับจริงๆก็คืออโหสินะครับเป็นคนลิ้นไก่สั้น
อาจจะฟังงงๆอะ ค่ะ อ่าอ่า
เรื่องนี้มันเกิดตอนเมื่อตอนสมัยที่ผมทำงานอยู่สถาบันการเงินแห่งหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นสถาบันการเงินอยู่แถวปริมณฑลแหละพอดีมันมีมหาวิทยาลัยหนึ่งเขามาเปิดศูนย์เรียนปริญญาโท
อืม
ตรงแถวออฟฟิศผมก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ เราก็ไปสมัคร นะพอไปสมัครนั้นเสร็จปุ๊บโอ้โหเราก็ได้เพื่อนเดียฮะ เพราะในนั้นมีทั้งหลายอาชีพเราอยู่กันและในนั้นก็หนึ่งในนั้นก็เป็นอาชีพที่ทำแบบเดียวกับเราคือสถาบันการเงินเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็อยู่กลุ่มเดียวกันก็รู้จัก พี่คนหนึ่งชื่อพี่ตุ้ม พี่ตุ้มเป็นผู้จัดการธนาคารสาขาหนึ่งก็สนิทกันเลยออฟฟิศก็อยู่ไม่ห่างจากออฟฟิศผม
อืม
เราก็สนุกพี่ตุ้มเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้หาเฮนิสัยดีเป็นพี่ใหญ่อะพี่ตุ้มเนี่ยเคยมีครอบครัวมาแล้วแล้วก็หย่าร้าง พี่ตุ้มมักจะไปคุยในห้องเรียนเสมอแหละผมโสด
อืม
แน่ present เลยโสดผมสาวๆมาเรียนเยอะนี่
อืม อืมอืม
นะแล้วพี่ตุ้มเป็นคนที่เวลาเรียนเนี่ยเอาจริงเอาจังมากนะ การเรียนจะต้องเป็นที่หนึ่งพี่ตุ้มเคยลักษณะไม่พอใจที่อาจารย์ให้คะแนนน้อย
ค่ะ
แต่จริงได้เอแหละแต่ได้น้อยกว่าไอ้คนหนึ่ง ไอ้คนที่ได้คะแนนมากกว่าคือกิจจา
อืม
กิจจานี่เป็นวิศวกรโรงงานทั้งสองคนนี่ขับเคี่ยวกันเลย
อืม
ต่างคนต่างทำคะแนนกันแข่งกันนอกจากเรื่องเรียนแล้วไม่ใช่แข่งเรื่องเรียนอย่างเดียวนะแข่งเรื่องความรักอีก
อ๋อ
เพราะว่าพี่ใหม่ พี่ใหม่เป็นผู้จัดการบัญชีของโรงงานมาเรียนปริญญาโทเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งสองคนต่างส่งขนมจีบจีบพี่ใหม่ทั้งคู่ ช่วงชิงกันละชิงไหวชิงพริบกันผมก็ ก็คิดว่าเฮ้ยสิ้นปีเรียนจบเนี่ยนะ ต้องมีข่าวดีไม่คู่ใดคู่หนึ่งแล้ววะ
ค่ะ
นะไม่พี่ตุ้มกับกิจจาเนี่ยแหละได้แต่งกับพี่ใหม่เราก็คิดอย่างนั้นแล้วทุกเย็นเนี่ยหลังเลิกงานเนี่ยผมก็จะไปหาพี่ตุ้ม
อืม
ที่ออฟฟิศออฟฟิศพี่ตุ้มนะครับก็จะเป็นมีทั้งหมดสามชั้นชั้นล่างไปที่จอดรถเพราะธนาคารส่วนใหญ่จอดชั้นล่างใช่ไหม
อืม อ่ะค่ะ
ชั้นที่สองเป็นที่ทำการธนาคารหรือสี่ชั้นใช่ชั้นที่สามก็เป็นห้องพักพี่ตุ้มเนี่ยในตัวเนี้ยแล้วห้องพักพี่ตุ้มเนี่ยเขาจะแบ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่ง เป็นสวน
อืมอืม
เป็นที่นั่งเล่นและอีกครึ่งหนึ่งเป็นที่นอน ผมว่าจะขึ้นไปนั่งสวนอ่ะทุกเย็นอ่ะช่วงสมัยนั้นตึกสูงๆยังไม่มีแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกนั่งคุยพี่ตุ้ม พี่ตุ้มก็นักจะพูดเสมอว่าพี่นะก็อายุเยอะแล้วนะ ไม่ว่าทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิแต่พี่ตุ้มมีปัญหาอย่างหนึ่งพี่ตุ้มไม่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเขตสักทีหนึ่ง
อืม
กลายเป็นผู้จัดการอาวุโสเนี่ยตลอดเลยอ่ะปัญหาที่ทำให้พี่ตุ้มไม่ได้เลื่อนเป็นตำแหน่งผู้จัดการก็คือหนี้ เอ็น พี แอล อ่ะมีหนี้หนี้เสียเยอะ
ค่ะ เออเออ
มันก็เลยไม่ได้เลื่อนตำแหน่งสักทีก็กุ้มใจไม่รู้จะทำยังไงพี่ตุ้มก็เลยในเมื่อทำงานไม่ได้ทุ่มอะไรไม่ได้สิ่งเดียวที่พึ่งทางใจคือวัตถุมงคล
อ่ะ
พี่ตุ้มก็ไปเช่ามาทั่วเลยอะไรดีๆจนตอนนี้ออฟฟิศสถาบันการเงินกลายเป็นสำนักไปแล้วอ่ะ
เออ
มีทั้งไซมีทั้งกุมารทองมีทั้งนางกวักอะไรเต็มไปหมดละเต็มออฟฟิศไปเลยอ่ะพี่ตุ้มมาเสร็จเราก็บอกเออเฮ้ย
อืมอืม
เอาไงดี จนวันหนึ่ง ช่วงประมาณตีสองหรือตีสามโทรศัพท์ดัง คนที่โทรมาคือพี่ตุ้ม พี่ตุ้มโทรมาเฮ้ยป๊อป มารับพี่หน่อยสิวะ
อืม
ตอนนี้พี่อยู่ซอยบ้านพี่ใหม่
อืม
มารับพี่หน่อยบอกโอ้ยพี่ใหม่อยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ส่ง location ไปให้นะผมว่าขับรถไปหน้าปากซอยสักพักหนึ่งพี่ตุ้มเคาะกระจก ไปไปไปรีบไปเลย
อืม
ผมบอกเฮ้ยพี่ตุ้มมีอะไรวะแล้วรถพี่ไปไหนพี่ตุ้มบอกไปไปไปก่อนพาพี่ไปสาขาเนี่ยพอพี่ตุ้มเข้ามาในรถไฟมันก็เปิดพอเปิดประตูเห็นเลยโหตัวพี่ตุ้มมาแขนเลอะ เหมือนกับว่ามีรอยแผลบนแขนเสื้อผ้าเหมือนไปคุกตามขี้ฝุ่นน่ะเหมือนไป
ค่ะ
เป็นหนุมานคุกฝุ่นที่ไหนอะเหมือนกับไปลงไปดังขยะที่ไหนตัวกระเซาะกระเซิงแผลเต็มบอกพี่ตุ้มบอกรีบไปไปรีบไปก่อนเลยออกจากนี่ให้เร็วที่สุดเราก็ไอ้มันมีเรื่องอะไรวะ
อืม
ก็ขับไปที่สาขาก็ไปช่วยทำแผล โอ้จริงเจอลงแผลเยอะเลยโดนแบบของมีคมบาดนะ
อืม อ่าเป็นรอยมีดกรีดอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็เออแล้วก็ถามบอกพี่ พี่ตุ้มไปทำอะไรมานะพี่ตุ้มบอกเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย พี่ไปรับพี่ใหม่ พี่ใหม่ทำโอไปรอรับ พอพี่ใหม่เสร็จปุ๊บพี่ก็รับพี่ใหม่เสร็จแล้วก็ไปกินอาหารกันก็มีกินเหล้ากินเหล้าหน่อยอะนะพอตอนนั้นโหกลิ่นละมุดพี่ตุ้มเนี่ยหึงเลยแสดงว่าไปกินเหล้ามา
อืม
พี่ตุ้มบอกว่าหลังจากที่กินเสร็จปุ๊บก็มาส่งพี่ใหม่ที่บ้าน ระหว่างขับมาที่ในซอยอะ มันมีคนกระโดดขวางหน้ารถ
ค่ะ
แล้วก็ทุบ ทุบทุบกระโปรงรถอะปึ้ง คนที่ทุบรู้ว่าใครใครอ่ะพี่กิจจาวันนั้นอ่ะมันก็ไปรับพี่ใหม่เหมือนกัน
กีตาร์ อืม
แต่ปรากฏไปรับเช้าพี่ตุ้มพี่ตุ้มตัดหน้าไปก่อนด้วยความแค้นใจมันก็เลยมานั่งดักรอหน้าปากซอยนั่งกินเหล้ารอ
อืม
พอเห็นพี่ตุ้มมาก็เลยจัดการนั่นมาพอสองคนเห็นกันทะเลาะกันเลยอ่ะมามาแย่งกันอ่ะ ก็ทะเลาะวิวาทกันก็กอดฟัดเหวี่ยง ทะเลาะชกกันอ่ะโดนกลางถนนพี่ใหม่บอกให้แยกกันสองคนก็ไม่ยอมแยก พี่ใหม่ก็อยากฟัดก็ฟัดกันไปแกก็เดินเข้าบ้านโดยไม่สนใจปรากฏได้ผลนะพอผู้หญิงไม่สนใจผู้ชายเลิกชกกันแล้ว
อืม อืม
ต่างคนก็แยกย้ายกันพี่ตุ้มก็เตรียมขับรถ กลับรถระหว่างที่กลับรถในซอยถอยอะพี่ใหม่ก็ขึ้นมาดูชั้นบนห้องชั้นบน ก็กดมองไปที่รถพี่ตุ้ม เห็นอะไรบางอย่างอยู่หลังรถ
อืม
ก็แมสเซจไปบอกพี่ตุ้มเฮ้ยมีผู้ชายอยู่หลังรถเธอ
อืม
อย่า ค่อยๆมองนะ
อืม
เงี้ยมาเสร็จพี่ตุ้มเห็นแมสเซจมันก็ขับรถก็มองกระจกหลังพอมองกระจกหลังเสร็จปุ๊บ ตกใจ เป็นลักษณะที่ว่าเป็นเงาดำอะ เหมือนลักษณะแบบ หน้าตาแบบดุมาก จ้องมาพี่ตุ้มเห็นถึงตกใจเหยียบเบรกปึ๊กเสร็จแล้วก็เปิดประตูรถวิ่งทิ้งรถมาเลย
ค่ะ
แล้วก็โทรมาหาผมให้ผมมารับ
อืม
พี่ตุ้มบอกว่าพี่ สงสัยโดนกิจจาทำของแน่ๆเลย
เออ
กิจจามันคงเล่นพี่แน่เลยทำของใส่ เฮ้ยมีวิธีแก้ของไหมบอกผมก็ไม่รู้พี่ ผมไปต้องไปวัดมั้งลองไปถือศีลปฏิบัติธรรมนะเผื่อจะพ้นตรงนี้ได้นะหลังจากนั้นไม่นานอ่ะพี่ตุ้มก็หายหน้าไปเลยเป็นอาทิตย์
อืม
ถามที่สาขาสาขาบอกพี่ตุ้มลาพักร้อนไปอาทิตย์หนึ่งพอกลับมา อาทิตย์หนึ่งครบพี่ตุ้มโทรมาหาผมแต่เช้าเลยเฮ้ยให้มาหาสาขาหน่อยพี่คิดถึงว่ะผมถึงเสร็จ พี่ตุ้มก็บอกเนี่ยพี่หายไปอ่ะพี่ไปหาหมอดูหมอดูบอกพี่เกิดปีมะโรงปีนี้มีเคราะห์นะ
อืม
จะต้องไปถือศีลกับไปพระท่านก็เลยบอกว่าโอเค ตอนนี้มีกรรมนะเจ้าเวรเจ้ากรรมนายเวรเขาตามติดเพราะฉะนั้นให้ถือศีลปฏิบัติธรรมเป็นไปได้ไหมบวชสักหนึ่งพรรษา
อืม
พี่ตุ้มบอกไม่ได้ผมมีงานที่แบงค์ต้องทำอยู่ปีนี้ต้องประเมินผลงานด้วยปริญญาโทต้องรีบจบด้วยถ้าอย่างนี้พอจะบวชสักเป็นชีไปเป็นปลาขาวได้ไหมถือศีลแปดอ่ะอยู่วัดอ่ะ
อืมอืม
สักเดือนหนึ่งพี่ตุ้ม ทำไงวะเดือนหนึ่งยิ่งหนักกำหนักเหมือนกันนะในระหว่างที่หาทางออกนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพี่แป๋ว
ค่ะ
พี่แป๋วมาปฏิบัติธรรมกันพี่แป๋วเป็นเจ้าของร้านอาหารอีสานอยู่แถวๆชานเมือง ก็มาบอกพี่ตุ้มว่าเฮ้ยมีวิธีช่วยแก้นะให้ไปหาที่ร้านเนี่ยไปหาคนชื่อยาย
อืม
นะ คนชื่อยายเนี่ยช่วยได้พี่ตุ้มบอกว่า แค่ปฏิบัติธรรมแค่คืนเดียวพอรุ่งเช้า พี่ตุ้มกลับมาเลยบอกเฮ้ย พี่แล้วมันไม่ผิดเหรอเขาบอกให้อยู่อย่างน้อยเจ็ดวันพี่ตุ้มอยู่แค่วันคืนเดียวกลับแล้ว
อืม วันเดียว
บอกเออเนี่ยไปหาเลยบอกเย็นนี้ว่างไหมบอกได้ไปหาคนชื่อยายกันที่ร้านไปเป็นเพื่อนพี่หน่อย ผมว่าอ่ะไปไปก็ไปก็ไปเป็นเพื่อนพี่ตุ้มก็รับมาตอนเย็นก็ไปที่ร้านอาหารอีสานพอกินข้าวเสร็จพี่ตุ้มก็เรียกเด็กเสิร์ฟมา
อืม
เออพอดีคุณแป๋วอะมาให้หาคนชื่อยายอะช่วยไปตามคนชื่อยายหน่อยได้ไหมเด็กเสิร์ฟก็บอก ชื่อยายอะเด็กทำท่าแบบไม่แน่ใจพี่ตุ้มฟักให้เงินเลยพันหนึ่งไปไปตามกันชื่อยายมันไอเด็กก็ยิ้มไปตามมาสักพักมีคนชื่อยายมา
อืม
ผู้หญิงคนนั้นบอกชื่อยายก็จริงนะแต่ดูไม่แก่เลยอะเหมือนอายุประมาณห้าสิบ
อืม อืม
บอกตาดุมากพอนั่งนะนะ ตอนระหว่างที่คุยพี่ตุ้มอ่ะพี่ตุ้มก็เล่าเรื่องปัญหางานปัญหาเรื่องความรักให้ยายฟัง แต่ตายายอ่ะไม่ได้มองที่พี่ตุ้มเลย
อืม
มองไปที่ผม แล้วก็พูดว่า เรื่องอะไรที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองอ่ะมายุ่งทำไม
อืมอืม
มองที่เราจนผมรู้เลยว่าเขาไม่พอใจเหมือนเราเป็นบุคคลที่สามมา
เขาพูดกับเรา เออเออ
บอกพี่ตุ้มอย่างพี่ตุ้มคุยกันสองคนแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปรอที่รถก็ไปนั่งรอที่รถต้องนานนานพอสมควรสักพักพี่ตุ้มก็มานะถือสิ่งหนึ่งที่มาก็คือเป็นห่อผ้า
อืม
ผ้าขาวแล้วมีมีคล้ายๆสายสิญจน์มัดผ้า แล้วอีกมือนึงถือถุงใบตองอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างในใบตองผมก็ถามพี่ตุ้ม อะไรอะที่ถือมาไอ้ห่อผ้ามาอยู่บนพาน แกบอกขันครูแล้วไอ้เนี่ยล่ะ อ๋อของสังเวยอยู่ในถุงเนี่ย
ของสังเวย
มันอะไรวะ พี่ตุ้มบอกเดี๋ยวคืนนี้จะทำพิธีเดี๋ยวพี่จะทั้งศาลก็ไปถึงไปสาขาผมก็ไม่ได้ไปดูนะแกก็ทำอะไรก็ไม่รู้
อืม
แต่พอหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปหาพี่ตุ้ม จนวันหนึ่งพี่ตุ้มโทรมาบอกว่าเฮ้ยมาหาพี่สาขาหน่อยพี่มีข่าวดี
อืม
นะตอนพี่ผมไปหาที่สาขาพี่ตุ้มอยู่ชั้นบนกำลังทำพิธีไหว้มีเครื่องบวงสรวงอะไรเลยนะมีใส่จานไปใหญ่เลย บอกพี่ตุ้มมีอะไรเหรอจัดงานใหญ่มีข่าวดีว่ะ พี่ตุ้มตามหนี้ได้
อืม
ไอ้ลูกหนี้ที่เหนียวหนี้มากนะอยู่ๆมันหัวใจวายตาย
อืม
นะแล้วปรากฏว่าลูกหนี้รายเนี่ยทำประกันไว้ปรากฏเลยได้เงินประกันอะมาจ่ายหนี้พี่เลย เอ็น พี แอล หลุดเลยอะ ปีนี้ได้เป็นเขตแน่นอนบอกผมไม่น่าเชื่อเลยศักดิ์สิทธิ์มากท่านให้แล้วผมก็เห็นบอกในจานเปอะมันคล้ายๆเป็นเศษเนื้อที่มันเลื่อนๆๆปนบนเลือดแล้วมันมีตัวหนึ่งที่มันดิ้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 นอยู่บนเลือดอะ
อ๋อ ค่ะ เนื้อสด อะไรอ่ะ
มันคือปิง บอกหุ้ยพี่ตุ้มเอายี่มาได้ไงบอกโอ้โหนี่หายากมากกว่าจะหาปิงมา
เออ โอ้
ใครต้องการล่ะท่านต้องการ
อืม
ท่านไหนพี่ตุ้มบอกนะท่านอยู่นั้นบอกเฮ้ย พี่ไอ้นี่มันใสดำเปล่าพี่
อืม
อย่าเล่นเลยเออนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่งานใหญ่มาเนี่ยพี่บนไว้แล้วนะถ้าได้นะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
อืม
พอเสร็จปุ๊บก็กลับ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะ พี่ตุ้มมีคำสั่งว่าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเขต
เออ
แถมยังกิจจา ที่อยู่ๆมาเนี่ยก็หายไปตอนทำทีสิทธ์อยู่ๆกิจจาหายไปไม่รู้เรื่องเลยไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
เออ
แล้วแถมยังความรัก พี่ใหม่ตอบรับเลย
อืม
มากับมีใจกับพี่ตุ้ม จนบอกว่าเอ้ยพี่ตุ้มประกาศเลยว่าเนี่ยเรียนจบเมื่อไหร่จะแต่งงานกับพี่ใหม่ทันที
อืม
แล้วผลการเรียนออกมาพี่ตุ้มได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้เหรียญทองเลย
โอ้เรียกว่าดีทุกอย่าง
โอ้ดีทุกอย่างวินหมดจนแบบประเภทโอ้โหสุดๆแต่ท่ามกลางข่าวดีเรามีผมมีความรู้สึกว่าพี่ตุ้มเริ่มห่างจากผมเรื่อยๆ
อืม
แต่เดิมโทรมาคุยทุกวันไม่เคยคุยหายไปจนวันหนึ่งอ่ะ พนักงานเพราะว่าสนิทอ่ะเขาโทรมาเล่าให้ผมฟังว่าโดยเฉพาะคุณเหน่งเป็นผู้ช่วยบริการเขาบอกว่า พี่ตุ้มเดี๋ยวนี้แปลกลงนะ
อืม
ไม่ค่อยมาสุงสิงกับใครอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวน แล้วมีอย่างหนึ่งนะห้องแกชั้นบนนะแกหวงมากเลยนะหลังหกโมงเย็นไม่ให้ใครขึ้นจะเคลียร์จะเซ็นงานอะไรต่างๆไม่ให้ขึ้นให้เอามาวางกองตรงบันไดแล้วแกจะมานั่นเองและไม่ต้องมายุ่ง
อืม
แกเก็บตัวอยู่ด้วยทั้งวันจนวันตอนนั้นเป็นรอบทางการสิ้นปีใกล้ปิดงบอะปิดงบของธนาคารคุณเหน่งก็โทรมาชวนว่าเนี่ย เดี๋ยวแกจะชวนกันไป meeting กันที่พัทยาจะไปฉลองตำแหน่งใหม่ให้กับพี่ตุ้มที่ได้เป็นเขตแล้วก็ตำแหน่งผู้จัดการใหม่ด้วยผมก็ถามใครเป็นผู้จัดการใหม่คุณเหน่งบอกเขาได้เลื่อนขึ้นเป็นผู้จัดการใหม่ ผมก็โอ้ดีเออมาได้รู้จักกันเนี่ยเดี๋ยวเช้าวันเสาร์ผมตามไปนะ เขาบอกเดี๋ยวเขาเลิกงานคือปิดงบเสร็จปุ๊บก็เดินทางไปพัทยากันเลย ผมมาเสร็จปุ๊บ พอตอนเช้ายังไม่ทันจะออก คุณเหน่งโทรมาหาผมเฮ้ยบอกป๊อปผมมีเรื่องรบกวนหน่อย ช่วยไปรับป้าแม่บ้านไปที่สาขาได้ไหม
อืม
เพราะว่าที่สาขามีเรื่องผมบอกมีเรื่องอะไรวะ
อืม
ไปรับป้ามากดพอไปถึงสาขาโอ้ยคนเต็มหมดทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจเต็มหน้าสาขาหมดเลยอะ
ค่ะ
ก็สงสัยปรากฏพอเดินเข้าไปอะมีผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ในสาขา
เออ
ก็สงสัยแล้วผู้หญิงคนนั้นแบบอาการแบบประเภทเหมือนกับสติในเรือนแล้วปากอะมีเลือด
อา
ติดตรงปากคราบเลือดเต็มมาแล้วก็ของแบบเละเทะหมดพอเปิดเข้าไปผู้หญิงคนนั้นก็โวยวายลั่นเลยมือก็ถือกรรไกรอ่ะ จิ้มไปตรงวัตถุมงคลทั้งหลายเอามาทุบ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 หมดเลยอ่ะแล้วก็สงสัยมีอะไรก็ไม่รู้เรื่องในระหว่างตำรวจก็สอบปากคำอยู่ก็มาก็พูดไม่รู้ป้าก็ขึ้นไปดูข้างบนเพราะว่าคุณเหน่งบอกว่าพี่ตุ้มยังมาไม่ถึงเลย
อืม อืม
ก็เลยขึ้นไปอีกชั้นบนห้องพักชั้นสามป้าร้องลั่นเลย พอภาพที่เห็นคือพี่ตุ้มนอนหมดสติลักษณะตัวครึ่งบนอยู่บนเตียงครึ่งล่างอยู่กับพื้น
อา
หมดสติอยู่นั้นปรากฏว่ากู้ภัยก็รีบขึ้นไป ปรากฏพี่ตุ้มช็อกไม่หายใจ ก็ทำ
อา
ซี พี อาร์ เสร็จแล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลหมอก็ไปแล้วระหว่างนั้นตำรวจก็เชิญตัวไปโรงพักผมกับแม่บ้านก็ไปโรงพักก็สอบปากคำว่าเป็นใครสักพักคุณเด่งมาสมทบก็ยืนยันว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นลูกค้าไม่รู้เข้าไปสาขายังไง
อืม อืม
ก็ต้องตะล่อมถามผู้หญิงคนนั้นอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดแบบเมอลอยประติดประต่อคำพูดอ่ะ ว่าผู้หญิงคนเนี้ยตอนกลางคืนน่ะเขาเดินมาหน้าสาขาแล้วพี่ตุ้มอ่ะออกมากวักมือเรียกว่ามีอะไรกินหรือยัง
อืม
ไปกินไหมไอ้นี่ก็อยากกินน่ะก็เปิดประตูสาขารับไอ้นี่เข้ามาแล้วพาขึ้นไปบนห้อง
อืม อืม
พอขึ้นไปบนห้องเสร็จพี่ตุ้มอ่ะก็พยายามจะเอาเศษเนื้อ เนื้อนะที่เป็นเลือดอะ ป้อนยัดใส่ปากไอ้ผู้หญิงคนนี้ไอ้นี่ก็ไม่ยอมอะ
อืม อืม
คือพูดง่ายๆเหมือนกำลังจะหาคนนะรับสืบทอด
เออ
ตัวนี้ไปพยายามจะยัดอะ
ค่ะ
คือของเนี่ยเอายัดใส่ปากพี่ตุ้มก่อนนะ เสร็จแล้วก็อาคายออกมาแล้วจะยัดใส่ปากไอ้ผู้หญิงที่ต่อ
เออ
ไอ้ผู้หญิงก็ดิ้นดิก็ถีบพี่ตุ้มพี่ตุ้มหมดสิทธิ์ตกอะล้มไปที่เตียงอะแล้วตัวเองก็ลงมาข้างล่างเพราะในจังหวะลงประตูมันล็อกอะก็เขย่าประตู ปรากฏมีผู้หญิงแก่คนหนึ่ง
อืม อืม
อยู่ในชุดแบบเสื้อผ้าแบบเก่าๆใส่ผ้าถุงแบบสีมอมอเดินลงจากบันไดมาแล้ว ขู่อาฆาตอะเสียงแบบโกรธมากนะจะทำร้ายไอ้นี่ด้วยความกลัวก็ หากรรไกรอะมาเป็นอาวุธป้องกันตัวแล้วก็ทิ่มกุญแจเปิดไปได้จนกระทั่งหมดสติแล้วมาตื่นตอนเช้าก็เลยสรุปตำรวจก็บอกว่าไม่รู้จะสรุปสำนวนคดียังไง
เออใช่
ว่าจะเป็นยังไงเพราะผู้หญิงนั้นก็วิกลจริต ก็ส่งโรงพยาบาลต่อไป
เออ
วันรุ่งขึ้นเราก็ไปเยี่ยมพี่ตุ้มที่โรงพยาบาลพี่ตุ้มหมอบอกว่าพี่ตุ้ม หยุดการหายใจไม่มีเลือดไปเลี้ยงสมอง
ค่ะ
จึงต้องผ่าหัวเพราะผ่าหัวสิ่งหนึ่งคือกะโหลกยุบ ต้องรอสั่งกะโหลกจากต่างประเทศมาต่อ ก็บอกว่าถ้าพี่ตุ้มหายดีก็ไม่เหมือนเดิมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพรสวรรค์ของพี่ตุ้มไม่ว่าเรื่องการพูดการเขียน หมดไปในวันนั้นทันทีเลย
อืม
เพราะว่าประสาทซีกซ้ายผ่าไปหมายถึงว่าด้านขวาใช้งานอะไรไม่ได้พูดอ่านเขียนและความจำอาจจะจำใครไม่ได้ ผู้จัดการก็นอน ลืมตานะมองซ้ายมองขวาแต่พูดไม่ได้เพื่อนที่เรียนด้วยกันก็มากันพี่ใหม่ก็มากันแล้วตอนนั้นมีคนหนึ่งที่เดินเข้ามาที่หายไปนาน
อืมอืมกิจจา
คือกิจจา กิจจาเดินมาลักษณะเหมือนแขนเนี่ย เลี่ยงไปข้างหนึ่งแล้วปากเบี้ยวอ่ะ
อ้อ
ปากเบี้ยวอ่ะ นะแล้วก็เดินแบบขาไม่เท่ากันมาถึงก็เยี่ยมไปเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้คุยอะไร พอสักพักหนึ่งก็กลับผมก็บอกชวนพี่ใหม่มายังไงพี่ใหม่บอกนั่งรถเมล์มาบอกเอาเดี๋ยวผมไปส่งพี่ใหม่ แล้วบอกกิจจามาไงกิจจาก็มาก็ไปด้วยกันกิจจาก็พูดไม่ค่อยชัดนะ
อืม
ก็จะกลับกิจจาก็เดินไปหาพี่ตุ้มแล้วก็ซิบข้างหูพี่ตุ้ม พอกิจจากระซิบเสร็จปุ๊บน้ำตาพี่ตุ้มนี่ไหลมาเลยนะ
อืม
ไหลออกมาแล้วก็สงสัยว่าเฮ้ยมีอะไรเหรอกิจจาไปพูดอะไรเหรอ
อืมอืม
ทำไมพี่ตุ้มถึงร้องไห้ก็ขับรถไป ผมไปส่งพี่ใหม่ก่อนก่อนจะไปส่งกิจจาส่งพี่ใหม่ที่บ้านเสร็จ ทำให้รู้ว่าบ้าน พี่ใหม่กับกิจจาอยู่ซอยเดียวกัน
อืม
โดยที่ว่ากิจจาเนี่ยเข้าไปอีกลึกอีกนะเข้าไปถึงว่าเด็กก็แอบคบกันมานานตรงนี้มาคราวนี้พอผมไปส่งที่บ้านกิจจา ก็ส่งก็ถามกิจจากิจจา กิจจาพูดอะไรกับพี่ตุ้มเหรอพี่ตุ้มถึงร้องไห้ กิจจาพูดคำหนึ่งว่า อะโหอิ ก็คืออโหสินะ
อืม อืม
คือกิจจารู้ว่าสิ่งที่กิจจาเป็นคือสิ่งที่ผู้จัดการกระทำแต่กิจจาก็ไม่ผูกอาฆาต ขออโหสิให้กับ พี่ตุ้ม นั่นคือเรื่องอโหสิครับ
เออ ถ้าสรุปก็คือพี่ตุ้มทำของใส่กิจจาตั้งแต่ตอนที่หายไปเหรอคะ
ทำของใส่ ใช่ ใช่ทำของกิจจาเพราะว่าหนึ่งกิจจาเป็นหนึ่งในการที่ว่าแข่งในเรื่องของการเรียน
คู่แข่ง
นะแข่งในเรื่องการเรียนและแข่งในเรื่องของความรัก นะพอเสร็จปุ๊บมันยังไม่จบนะ
เออ
อ๋อมันยังไม่จบพอหลังจากนั้นอ่ะปัญหามาตกที่ใครรู้ป่ะ ผู้จัดการคนใหม่
พี่ เออ
คือคุณเหน่ง
เออเออ
คุณเหน่งก็โทรมาหาผมว่ากุ้มใจมากเลยคือตอนเนี้ยนะ ไอ้ของอ่ะมันเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วตอนนี้งานต้องรีบทำด้วยมันมีงานค้างแล้วคุณเหน่งบอกว่าเนี่ย
อืม
จนแบบต้องกลับดึกดึกดื่นนะลนต้องมาพักอ่ะมาพักที่ห้องพี่ตุ้มแทนเพราะว่างานมันเยอะมากต้องรีบเคลียร์ แต่ปัญหาคือในตอนกลางคืนอ่ะได้ยินเสียงเล็บอ่ะมาขีดจานไอ้เซรามิกอ่ะดังแกวกแกวกด้วยความสงสัยว่าอะไรมันเหมือนมีนกมาจิกหรือไงอ่ะที่มันเคลียร์ของในจานอ่ะนะก็ออกไปดูปรากฏภาพที่เห็นคือ ผู้หญิงแก่คนหนึ่งอ่ะกำลังเอาลิ้นแล้วก็ฟันละเลียไปที่เนี่ยไปที่จานเป๋ที่อยู่ข้างนอกซึ่งไม่มีการไหว้เลยนะเหมือนกับหิวมากอ่ะโหยแกวกแกวกพี่เน่งคุณเห็นเห็นคำนั้นบอกกลัวมากเลยเก็บของเลยหลังจากวันนั้นยอมอ่ะไม่ยอมคักอ่ะยอมเอางานกลับมาทำที่บ้านบอกจนไม่ไหวบอกทำยังไงดีเพราะว่า
อืม
จะทำไงกับอีสานนี่ดีเพราะไม่รู้จะแก้ปัญหาก็เลยมาถามผมว่าเห็นสนิทกับพี่ตุ้มน่าจะรู้ว่าพี่ตุ้มไม่เอาสารมาจากไหนจะได้คนผูกจะต้องเป็นคนแก้ถูกไหม
อืม
ไปทำพิธีผมมานึกได้ว่าอ๋อก่อนที่จะทำศาลเนี่ยพี่ตุ้มเคยไปหาคนชื่อยาย
อืม
ที่ร้านก็เลยชวนคุณเด่งบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราไปร้านอาหารอีสานกันไปตามคนชื่อยายปรากฏไปหาคนชื่อยายเด็กเสิร์ฟก็บอกว่าอ๋อยายเหรอ ยายเสียไปนานแล้วอะนะ เสียไปพอสมควรแล้ว
อืม
ก็บอกแล้วคุณแป๋วอ่ะอ๋อเดี๋ยวไปตามให้คุณแป๋วก็มา คุณแป๋วก็บอกอ๋อยายเสียไปนานแล้วมีอะไรเหรอ เราก็มองหน้าเอือกไม่รู้จะแก้ยังไงแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไอ้คนที่บอกอ่ะ เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แล้วทำยังไงล่ะก็อากวนก็ผมก็บอกคุณเน่งว่าโอ้ยผมคงช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะว่าคนที่กระทำพิธีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็เลยกลับมาก็ไม่ได้ติดต่อคุณเหน่งจนผมย้ายสาขาไปทำที่อื่นแล้ววันหนึ่งผมไปเจอป้าแม่บ้านแต่งชุดไปเวทอะอยู่ในห้างผมก็ถามอ้าวป้าวันนี้ไม่ทำงานเหรอทำไมถึงป้าบอกไม่ได้ทำงาน
จะแก้ยังไงอ่ะ
อ้าวแล้วตอนนี้ย้ายไปไหนบอกสาขาปิด บอกทำไมถึงปิดล่ะ คืออย่างเงี้ย คุณเหน่งนั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอะ แล้วก็แกบอกว่าก่อนที่จะมาเนี่ยข้าวของของพี่ตุ้มอะนะแกก็จ้างคนอะเอาไปเผาทิ้งให้หมดเลย
อืม
โดยไม่ได้ทำพิธงพิธีอะไรเลยอะ แล้วก็ก็นั่งทำงานไปบอกคืนนั้นน่ะ คุณเหน่งอะหัวใจวายตายคา โต๊ะทำงานเลย
คาโต๊ะ อืม
แล้วเชื่อไหมว่าสถานที่ตั้งของธนาคารตรงเนี้ย เป็นที่ตั้งของศูนย์ลิฟท์ที่ต่อกับขนส่งมวลชนที่หนึ่ง ในกรุงเทพ
โอ้โห พี่ป๊อปถ้าอย่างนี้เท่ากับแสดงว่าคนที่มันเลียจานคือของที่เขาทำไว้ตั้งแต่สมัยก่อน
ใช่
เป็นปอบได้ไหม
เป็นปอบ
เออ
ใช่ไหมตอนนั้นผมจะไม่รู้ว่านี่คือปอบนะ
เออ
คืออย่างนี้ ยายเนี่ยต้องการหาคนมาทอดตัวเองถูกไหม
เออเออ
โดยที่ว่าใช้อุบายโดยผ่านแป๋วให้มายายมา
อ่า
แป๋วก็คือตัวนึงอ่ะที่ไปบอกนะว่าพี่ตุ้มมาเสร็จปุ๊บแล้วช่วงนั้นดวงตกด้วยถูกป่ะ
เออ
ถูกป่ะดวงตกด้วยปอบเลยมาใช้ตรงนี้แต่ปอบมันก็มีฤทธิ์มันก็ มันก็
มันก็สร้างได้
สร้างอะไรได้พอเสร็จปุ๊บมันก็เริ่มแฝงในตัวพี่ตุ้มพอปอบมาได้พี่ตุ้มเสร็จยายก็เลยเสียชีวิตเพราะได้ร่างแทนแล้วเขาเรียกพี่ตุ้ม เริ่มเปลี่ยนไปก็รู้ไม่ได้ก็มาเจอผู้หญิงคนเนี้ยสติไม่ดีก็พยายามที่จะเอาผู้หญิงคนเนี้ยมาเป็นร่างแต่เนื่องจากสมองมัน มันเป็นศูนย์อ่ะมันไม่สามารถที่จะสื่อรับกันได้
อืมอืมอืม
เลยไม่สามารถที่จะหาใครมาสืบทอดตัวนี้ได้
สรุปก็คือเข้าสู่กระบวนการปอบตั้งแต่แรกนั่นเอง
ปอบตั้งแต่แรกนั่นเองนะครับ
เอออันนี้ไม่ใช่
โหดไหมโหดไหม
อันนี้โหดแต่เป็นโหดแบบ จะเป็นคุณใส่ครึ่งหนึ่งปอบครึ่งหนึ่งแล้วซึ่งเหตุการณ์ปอบอย่าคิดว่ามีแต่แค่ต่างจังหวัดนะ
ใช่ ใช่เนี่ยกรุงเทพเลยมาอยู่กรุงเทพเลยชานเมืองกรุงเทพเลย
อันนี้ในกรุงเทพ เออ
ร้านเนี่ย ไม่รู้ยังอยู่เปล่านะแต่ผมจำได้เลย
เชื่อไหมว่าเดี๋ยวจะต้องมีนักสื่อโซเชียลของเราที่จะเข้าไปเอ๊ะมีที่ไหนนะที่เคยแบบว่าอยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้า
<laughs> เขาบอกเลยถ้าวันไหนคุณไปต่อระบบมวลชนไอ้ก็เลยขนส่งมวลชนนะแล้วกดลิฟต์แล้วเห็นผู้ชายคนหนึ่งแต่งชุดเหมือนทำงานธนาคารลงลิฟต์ไป ไม่แน่นะเขาอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ เขาอาจจะเป็นคุณเหน่งก็ได้เพราะว่าคุณเหน่งเสียชีวิตในสถานที่ตรงนั้น